อาจารย์ใช้เวลาถึงสองปีเต็มในการบอกสอนพ่อกับแม่ตัวเองแต่ไม่ได้บอกสอนพ่อแม่ตัวเองโดยตรงเพราะอะไรมันจะทะเลาะกัน วิธีการคืออะไรอาจารย์นั่งไลฟ์สดอยู่บ้าน พ่อแม่อาจารย์เกษียณ ไปไหนไม่ได้นั่งอยู่ในบ้านแล้วเสียงอาจารย์ดังขนาดนี้คิดดูแล้วกันเขาจะหนีไปไหนกูล็อกบ้านเลยนั่งฟังกูด่าคนนี่แหละอาจารย์นั่งไลฟ์สดอย่างเงี้ยตลอดสองปีเขาไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยตลอดระยะเวลาเกือบสองปีเต็ม วันหนึ่งสงกรานต์ที่ผ่านมาเขาเคยไหว้ศาลภูมิสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหวงแหนพระเครื่องจัดหิ้งพระไม่ให้อาจารย์ไปยุ่งอาจารย์ก็ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่แตะในความเชื่อในความเห็นของเขาเลยไม่พูดไม่บอกไม่กล่าวว่าเพ้อเจ้อไร้สาระเพราะอะไรมันฐานะที่เราไปพูดกับเขาไม่ได้แต่เราพูดกับลูกศิษย์เราได้ แต่เมื่อวันหนึ่งสงกรานต์ที่ผ่านมาอาจารย์ดีใจเลยอาจารย์ยิ้มเลยว่ากูทำสำเร็จแล้วจากการอาศัยเหตุปัจจัยในการบอกหลักสัจจะความจริงทุกวันและเขาซึมซับทุกวันตลอดเกือบสองปีเต็ม เขาเลิกไหว้ศาลภูมิเลิกสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเลิกเอาเครื่องรางของขลังออกจากบ้านด้วยตัวเขาเองทั้งพ่อและแม่เนี่ยเราทำเหตุปัจจัยแบบเนี้ย แล้วพระพุทธเจ้าสอนต่อไปอีกว่าการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดคืออะไร สอนให้เขามีสี่อย่างศรัทธาศีลจาคะปัญญาพ่อแม่เราไม่มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าไม่มีศีลห้าไม่รู้จักการแบ่งปันให้ใครเลยมีความหวงกั้นตนีไม่มีปัญญาในการรู้เห็นตามความเป็นจริงของพระพุทธเจ้าบอกสอนเขาเพียรพยายามในการบอกแนะนำให้เขาทำสี่อย่างนี้ให้ได้นั่นถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างสูงที่สุด เพราะฉะนั้นขอให้เราปฏิบัติให้ได้
เห็นภาพเลยนะฮะไม่ใช่แค่บ้านอาจารย์นะ